ันนี้แหละที่ขาดวอดายอ่าประมาณอ่าสีงง่สิบเซนเออสง่าดบ่มันจะเจาะจะเจ,อจะเือนเบิดแล้วแถวนั้นสายท่อน้ำที่เคยเจาซูปน้ำมาเติเซ่อะไรตัวนี้อันนี้ใน,น,น,นมืองลือนนะฮะเกียนอย่างรถไปอาบน้ำบ่ กน,นรแรง,งก,ก,กระกล่างกะสนละวนกันเขาคอกแบบนี้แหละบ่มีไก่แล้วข้าเจาก็เลยมาห้อยไว้อยู่จุดนี้โอ้ยบ่หนาวเลยปลาข้าเจาขึ้นแต่อับน่ำเด้ทุกคนเลย เอาสบายดีทุกคนสบายดียามตอนแรรๆทุกคนเลยและกาสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามและรับชมวิดีโอบาวเคบันปลาทุกคนเลยฮะตอนนี้บาวเคกาได้เดินทางยามตอนแรรๆเลยตอนนี้อ่าสิบหกโมงเกือบครึ่งทุกคนเลยตอนนี้ก,เาาเก็เข้ามาหอดมูบานข้เจ้าแล้วนะทุกคนเข้ามาหอดมูบานข้เจ้าแล้วนะ ข้าเจ้ากำลังเมื่อแต่ให้แต่สวนประมาณนี้แหละ <g ül> กำลังกลับเมื่อแต่ให้แต่สวนนะถือตอกถือ,อย่างทุกคนเอยผูอ่าก็เท่าคนนี่อ่ะพ่าทุกคนไปเบิงนะอันนี้ข้าเจ้ากำลังเพ็ดตอกตอกมัดเข้านี่นแหละประมาณนี้แหละรัดเอาไม้บ้งไม้ย่างให้ทุกคนเออผูบักลายยุข้าเจ้าเกี่ยมไว้ ส่วนนี้มันเป็นส่วนเราดูการเก็บเกี่ยวนะมันก็นต้องมีอันนี้แหละที่ขาดวอดายอ่ะต้องไม้บ้งนี่แหละเจ้าของหโ่อยหมวก้อยขาจาอ๋ออออวหยอกกันนี่แหละขจรเห็ดแบบนี้แหละนะ Nếu thay nhau nơi đấy cháu chắc có Có mặt khâu Có lẽ tốn lòng nè Nè, chỗ mua không Ừ Bà À, à, mua à, เป็นหมบานเก้าแล้วทุกคนเลยหมบานหมบานเก่าหมบานเดิมเป็นโมบานที่บเบลเคเคยมาตลอดเลยทุกคนเลยแต่บทส้วงนี้โดนด้นจะได้มาให้ทุกคนได้เห็นเธอหนึ่งนะว่าเจ้าเจ้าได้เฮ็ดอีกอย่างแน่ในยามตอนแรงทุกคนเลยเพราะว่าสวงนี้เป็นสวงฤดูเก็บเกี่ยว,บวเบลเคก,ก็บ่ค่อยมีเวลามากทุกคนเลยแต่มาหอดมือนี้ได้มีเวลาน้อยนึงก็เลยไปเที่ยวส้มให้ทุกคนได้เบิ่งนะมาทุกคนเลย 嗯。Mm hmm. đâu hàng hè ngủ sáng nay bỏ มายืนอยู่จุดนี้ทุกคนเ้ยอันนี้คือถานำ้ำแต่ว่าช่วงนี้มันจะหนาวๆน,น้อยนึงแล้วขจ้ายัางบบทันเด้ลงอาบเลย <c oughs> อหนาวได้ทุกคนเลยอากาศมันจะเริ่มหนาวเริ่มเย็นแล้วทุกคนเลยนี่ทุกคนเลยเจ้าของมันได้เกลือได้ยังมันกน กินนะอ้ออวอาวทุกคนเลยกำลังยางไปตามหมู่บ้านเลยนะตอนนี้ เสียงที่ทุกคนได้ยินก็คือ,อข้าเจ้าสีเข้าได้ตอนแรงแล้วข้าเจ้าสนระวนอีหยังนั่นแหละกะเกียมทุกคนเลยนะหลักคือข้าเจ้าได้ข้าเจ้าได้ฟิงไฟไง นีแต่ว่าอาจจะมีเสียงรบกวนลายแบบขาเจ้า,าสีเข้านะทุกคนเลยคือว่านะเจะ้านั่งสิงไฟ หลังจากที่มันกินอิ่มแล้วแล้วละทุกคนมันก็จะพากันอยู่แบบนี้เป็ดของขเจ้าหรือว่าเป็ดของชาวบ้านได้ะทุกคนเลบางล้างค่าก็จะมีห้องนองห้องน้ำเมาแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวตันแห้งอุ่นปะโอฝีงไฟก่อน อขอหอละดูการแล้วข,ข,ข,ข้าเจ้าต้องได้กะเกี่ยมได้ก่องฟื้นก่องไฟทุกคนเลย นะทุกคนเอ้ยกำลังย่างไปนะเลาะไปเรื่อยเืหรือว่าเที่ยวส้มไปเรื่อยๆอออยๆออนี่แม่น้ำซางแต่หลายปีก่อนช่วงนี้ขาเจ้าจบบได้ใส่งานเลยทุกคนบอได้ใส่งานแล้วผูมันจะเจาะจะเจืเ้อนเบิดแล้วแถวนั้นอาจจะแม่นมีน้ำยู่ข้างในแต่ว่าน้ำอาจจะเปื้อนทุกคน ơi. เลยข้าเจ้าจะบบใส่นะขาเจ้าจะ ใช้นำบัดอกประดานอันนี้กานับข้ขขาเจ้าตังเอิญว่าน้ำสางส่วนรวมแต่ล้าปีก่อนนะเดี๋ยวนี้นะข้ขาเจ้าใส่น้ำส่วนตัวส่วนอย่างนะทุกคนข้าเจ้าจะบ่ได้ใส่น้ำตัวนี้แล้วบางที่กัาบางราคาก็จะดูดขึ้นมาเตศรนี่แหละเอาลงเอาลงจรวดดูดขึ้นมาเตศก็ได้ทุกคนกำลังเลาะไปตอนนี้นี่แหละบรรยากาศยามแรงทุกคนเลย ให้ทุกคนได้เบิง้งให้ทุกคนได้หู้นะเบาเคกะอธิบายแบบอย่างที่หู้อย่างที่เห็นแล้วก็อธิบายแบบเล็กๆน้อยๆนะนี่ก็จะเก็บเฟืองเก็บเฟืองมาแต่หน้าแหละห่อนบ้านก็จะให้มันกินเลยข่ตัวแม่ตุ๋ยเลยเอ้าไปไปไ่ค่อยจะเห็นคนส่วนนี้ มันเป็นช่วงแล้วดูให้แล้วดูหนาได้ทุกคนเลยนี่แหละทุกคนเลยสายตัวโยตัวนี้สายท่อน้ําที่ขจาซุปน้ํามาติเซ่เลยตัวนี้บางที่ก็จะมีสีดําสีฟ้านี่ลหลายสีอยู่นะเอเอเออๆๆ มวงหันเดียวหัด้อยบ่ใครเยอะด่าขันเจ๋ยโอ้มออ่วงงลึกเนาะมองห้ามไปขันเจย๋ยอ่ะนี่มันมีขันปักคักเนยสวงนี้นะทุกคนมันจะถ้าว่าเอามองลงไปก็ต้องได้ถือห้ามไปได้อันไหนมออ่วงงลึกเนาะให,ให้เดินอลึกเองอ่าอ่า อะโลมิเนียมเหืออลโลมิเนียมโบไก่ตัวผู้ตัวละแสนปลายเลยแสนห้าสิบพันกีบเร่นกีบเล่านี่แหละถ้าว่าขายเลยตอนนี้เอานะขอ,องัวได้ทุกคนบ้าตงัว,วขจ้าตุยพีดีงามเลยนะนะ,นะ,นะแต่ขาจาเฮ็ดคอรกระคักอยู่ขจ้าบได้เอาตอกได้หมัดนะขจรเอาอันนี้ผ่าผ่าที่ขาดที่บบได้ใส่งานแล้วขาจามาสีส เรามามัดเห็ดหัวแบบนี้ทุกคนเลย เรื่องไรกันนาแม่งชั้นเคลต์เหรอเปลี่ยนอย่างรถอย่างรถหัวกลับมาแต่เลี้ยงควายหรือว่ากลับมาแต่ให้ไปสวนก็ต้องไปเปลี่ยนตอนแรกนีแ่แหละมีเวลาตอนแรกนี่แลหละทุกคนเลยชันแบหรือปีใหญ่ั้นแแบบกระดับปีใหญ่ แรงแรงเดิมอ <c ười> ีกฮะกำลังยางไปหรือว่ากำลังเที่ยวไปบอกทุกคนเป็นเขาตั้งเอิญว่าหมบานดังเดิมเลยคำว่าได้นะแต่บ่าสวงนี้มันจะงเงียบหน่อยนึงทุกคนเลยจะงเงียบหน่อยนึงส่วนนี้ ທາງຄະຍະເຂົາคຈົ້ ขาเจ้าสารเอาไม้นี่แหละนี่ไม้ผางไม่ย่งนี่แหละทุกคนเลย 呃。Uh จ้ากำลังสีลงไปอาบน้ำนี่แหละผู้สาวนะเจ้าบ่ได้หนาวได้ทุกคนเลยเฮ้ <c oughs> <c oughs> อย่าฝ่ายไหน

พล well, right well, we ังยางตามหมู่บ้านนี่แหละบรรยากาศมันจะเริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วนะทุกคนมันจะเริ่มมืดมืดแล้วแม่เท่าคนเด็ดยังเด้งเด้งกี่ลืมื้อเนริจุดเองมันจ้าบาระละเบอร์อนิโดยต่อ ตัวนี้แมนคุ้มและคุ้มที่ขจ้าคขุดคุ้มว่าสีอาลงถอตัวนี้แต่ว่าขจ้า,จายัางบทชันอาลงทุกคนเลยเป็นคุ้มห้องน้ำแต่ขจ้ามาเสริมไว้อันนี้นะมันก็บอกเป็นยังทุกคนเลยถา้าบอได้เสริมก็อาจจะโมงัวอาจจะทึงควายก็ตกได้เลยทุกคนเลยถ้าว่าไก่โมูตก,กอาจจะบาตานะเพราะว่ามันโตน,น้อยกับมันยูจุดนั่นแหละแต่ว่ามันจะขาดฐานอาหารสารอาหาร แต่ว่าถ้าควายหรืองัวตกมันก็ตายอย่างเดียวได้ทุกคนเลยนะ,ะกาลังสีอย่างลงเซก่อนบาทนึงนะให้ทุกคนได้เบื้องยุเซว่าเจจาได้เห็นอีกยังแน่นคาาค่ค่ะอาจจะคุ้นคแน่ส่วงนี้ทุกคน เย็นนะหนาวเย็นสดผู้สาวน่ะเย็นแล้วเขาเจ้าจะลงอาบต้องจําเป็นได้อาบแหทุกคนโอ้โอ้โอ้หือบักบักใหญ่นี่นี่มันหือบักใหญ่ายผู้ผู้สาว ข้าเจ้านั่งนั่งสองนั่งสมวิวไปฟังนั่นนะกะเบาเคก้กะบ่บค่อยจะเข้าใกล้าขาเจ้าได้ทุกคนเลยมีแต่จะสูงให้ทุกคนไนดะ้เบิ้งนี่แหละเจ้าจะลงอาบน้ำอับย่งนน่นแหละตอนแรงนะทุกคนเลย อยู่คุณแมน่นทางขึ้นโมบานเลยทุกคนเลยนะนี่อาจจะยากแล้วเทารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยังไปได้เซอร์อ,อยู่แต่วถถ่ารถไทยนะ่ะอาจจะไปบ่ดด้แล้วนะมันจะเป็นต้องเ้าของเหื่อไงตัวน,วนี้ต้องได้คุดมันจึงไปได้หรือว่าเอารถแท็กเตอร์รถพอตอีกอย่างนะมาดุดมาท่มคุมแถวนี้นี่มันเป็นดินที่มาจากน้าคุ้นนะดดินตัวนี้มันเป็นขี้ต้มโคตรขี้ต้มเลย เห็ดสวนเห็ดยังนี่ปลูกพักปลูกยังมันจะงามเลยดินอันนี้ทุกคนเลยอือทุกคนเลยนะนี่แหละบ่าวเคจะได้ถ่ายให้ทุกคนได้เบิง้งถ่ายทอดให้ทุกคนได้เบื้องในงามตอนแรกอยู่ในหมู่บานโซนบดโซนเผาบรูมะกองอยู่ในสปปลาวนะทุกคนเลยนี่แหละอย่างที่ทุกคนได้เห็นแหละบางคนก็จะจักตอกอบางคนก็นจะไปตักน้ำต่ำเข้าแล้วก็ สาเข้าก็คือสีเข้า,านันแหละพระวาระบานพระเจ้ากาอุดมสมบูรณ์มีไฟฟ้าพระเจ้าต้องได้สีเข้า,ขา,ขา,าทุกค,เคนเลยข้า้มไก បងបងគុំតួអ្ហ្នឹងបងយកអីកែហ្នឹងគុំតួហ្នឹងនេះនេះប្រាក់លេគុំតួ

ใย่ไทยไม่ท่าน บรรยากาศมันจะเริ่มคำลงคำลงแล้วนะทุกคนเอ้ยห่านขากระเจ้านี้อยู่กลางบ้านเลยอ่ามีลูกขายยังมาสื่อเครื่องสื่อ,อยังอยู่ห้านนี่แหละอ่าทุกคนเอ้ยกระเจา้าโซนละบนกันสื่ออยู่ตอนแรงตรงนี้มาสื่อแล้วทุกคนเเป็นห้านอยู่กลางบ้านเลยก็ว่าได้ บรรยากาศมันจะเริ่มขำเริ่มมืดแล้วนะทุกคนเลยตอนนี้เบ้าเค้กันยังอยู่ในหมู่บ้านข้าเจ้านี่แหละทุกคนเลยโอ้มันจะเริ่มมืดแล้วข้าเจ้ากับพากันฟิงไฟฟิงหยัางนะโอ้ถงพุน่นมันจะฮอดระดูฟิงไฟเราได้ทุกคนเลย บางคนก็เมื่อจะหายแต่หน้าจนค่ำเลยโอแก่เข้าได้ทุกคนเลยแก่เข้าหน้านี่แหละเบาตอนแรงกากระลังกะสนละวนกันเข้าขอ,อกแบบนี้แหละอ,ลอื พากันเข้าได้ทุกคนเลยไก่ข้าวเจียหม้มอปแปลงไฟ บ่มีไก่แล้วข้าจ้กก็เลยมาห้อยไว้อยู่จุดนี้นะทุกคนเลยถ้าว่ามีไก่กับมันคือเฮือนไก่เลยตัวนี้แต่แบบสูงนี้ข้าจ้าบ่ได้เลี้ยงไก่ก็เลยมาห้อยไปอยู่จุดนี้ล่ะอ่าทุกคนเลยเป็ดไก่มันจนะโซนละวนกันอย่าเข้าขอเข่ายัางนะนะทุกคนเลย มีแต่ทาเจ้าข้องทาเจ้าข้องมาไลเขาคอกแล้วก็แบนะโมูนะหมู่บ้านเขาเจ้านี่เขาบ่คอยจะเห็นหมเลยนะทุกคนนะแต่ว่าสัตว์เลี้ยงเป็ดนะง่วเขาจะเห็นอยู่โมนะบ่คอยจะเห็นกันไหนอ่าตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วทุกคนเลยวิดีโอบ่คอยแจกบ่คอยสัตว์ปันไดบาเก็ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนหลายๆเด้ออ่า จะไปถ่ายให้ทุกคนได้เบิงบรรยากาศในง,งามตอนแรงเลยทุกคนเลยข้าเจ้าเลยขี่รถเลาะบ้านนี่ยังนั้นนี่แหละทางพื้นกําลังขึ้นแต่อาบน้ำอาตัอนนั้นอันขาวๆนันเป็นผู้สาวเลยได้ข้าเจ้ากำลังขึ้นแต่อาบน้ำแลงโดยใช่แง,ง่แก าก็กมอตู้เงแีดบ่ะอ้าไปกำลังรอหนูโอ้ยบัวนาวเลยไปขึ้นจับขึ้นแต่อาบน้ำนะทุกคนเลยอ้ยแหละ เอาทุกคนเลยนะขำม,มืดตื้อตาเลยได้ทุกคนเลยบางลัางคาเหือนข,ขาเจ้าจะเปิดดอกไฟดอกอยังอยู่ในตารางเห,อนะเหออือนนะนี่คือเหือนอายเพิ่นนี้ขาเจ้าแต่เปิดดอกไฟแล้ว,ท,นะท,ลวทุกคนเลยโอกลางโมบานนะทุกคนเลยอ่านี่แหละทุกคนใยวิถีชีวิตสาวบ้านอยู่อาเขตสุนบดสพบลาวกาอย่างที่ทุกคนได้เห็นนี่แหละทุกคนเลยนะเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปทุกคนเลยบายบายทุกคน